ลองเดินไปดูสิ
เฮ้ยมีปะวะ มาข้างในมันขาวอย่างนั้น
ไหน ทำไมพี่นันมองเห็นกูมองไม่เห็น
อยู่รังโคตรใหญ่ โอ้โห
อะไร
มีน้ำหวานอยู่ เฮ้ย
อะไร
ทำไมมัน มันเหมือนไม่มีที่อะไรเลย
ไหน ไหน เนี่ยแม่อุ่ยรังใหญ่ ไปดูดิ นี่อ่ะตรงนี้อ่ะ
มีน้ำหวานอยู่เอาไหมแม่อุ้ย
เนี่ยแม่อุ้ย
แม่อุ้ย
เอามา
แต่มันไม่มีรังนะ
เนี่ยเห็นสีดำนั่นไหม เห็นไหมสีดำนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
แม่อุ้ย แม่อุ้ย
เออ
นั่นตัดกิ่งอันนั้นบังอ่ะ
มันไม่มีรังนะ
แล้วรังมันไปไหนอะ
รังมันยังไม่ทำ มันต้องรออีกอะ
แล้วใหญ่ไหม
ใหญ่สิ โอ้ยโอ้ยมีรังนิดหน่อย
เอา เออเอามา
พอได้อยู่ อ้าวงานงอก
ทำไม
ตัดไม่ได้
กิ่งใหญ่เหรอ
นะ กิ่งเล็กนิดเดียว แต่มันอยู่ไกล
ได้ยัง
ยัง ของข้างล่างอย่ารีบสิ
ไม่ได้รีบไม่อุ้ยอ่ะรีบ
โอ้ น้ำแม่งเล็กขึ้นมาเหาะใหญ่ขึ้นมา
เขาไม่ได้รีบ เขาเมื่อยคอ
กูกูเมื่อยคอเนี่ย
แล้วจะมองทำไมหรอ มองทำไมเรา
เอาเก้าอี้มาคว่ำ
ความยังไง
ก็คว่ำให้เก้าอี้มันอยู่อย่างเงี้ย ก็มอง
อะยังไงทำไมสิ ทำไม
เนี่ยถ้าให้เก้าอี้มันอยู่อย่างนี้อ่ะ
ไหนให้เก้าอี้มันอยู่ยังไง
เนี่ย
แล้วก็มองมันจะได้ไม่เมื่อย
ก็มองขึ้นไป ได้กินแล้ว ว่ามันไม่มี ทำอะไร
ได้แล้วได้แล้ว
อย่าหลบเด้อหลบหลบหลบ
หลบทำไม
หลบ
ฉันลบ เก็บ
ถ้ารออีกหน่อยนะ
ทำไม
ใหญ่กว่านี้อีก
นายมัน แล้วเองไม่เอา <laughs> เองเอาตัวผึ้งเองเอาตัวผึ้งมาด้วยทำไมน้องหมานี่
เงา ดูแล้ว
เพื่ออะไร แต่อะไรเสียดายอ่ะ
เสียดายอะไร
ถ้าเอา
นี่ไงจะได้แล้ว
อีกอีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะใหญ่กว่านี้
เสียดายอะไรวิ่งหนีแล้ว
เก็บชิ้นเดียวไม่เอามาแล้ว
เนี่ยมันก็ใหญ่นะ
อันนี้เห็นเมื่อวันไหนนี่
โอ้เห็นเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
นั่นไงมันมีอีกรังนึง
โอ้โหตู้เย็น
ก็นั่นไงอีกอาทิตย์นึงก็ค่อยมา
ไอ้จะเอาอีกนะ ไอ้นั่นมันร้างไปตั้งนานแล้ว ทำอย่างนี้ได้ไง
ซันระวังมันต่อยนะเห็นไหมมันบินว่อนอยู่เนี่ย
ว่าอย่าพูดสิบอกว่าอย่าพูดไง
โดนยักษ์
ยัง มันขึ้นไปหมดแล้ว
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ๊ยกระหน่วยเอาไว้
นั่นก็จะมีใครไปช่วยนะ
เดี๋ยวรอรอรับอยู่ตรงนี้ มันมีตัวอ่อนไหม
นี่
แล้วมันกินได้ไหมนะ
กินได้สิ โอ้ยกูจุดจุดจุด ไหว อ่ะ
เดี๋ยวก็ตกหรอก เดี๋ยวพูดคำที่มันไม่ดีละเดี๋ยวมันมาต่อย
หน่อย <laughs> พูดทำไมเจ้า
อย่ามันบิน
เอาถือถ่ายรูป
อืม
บอกคือเอาคือ
โอ้โหไม่วิ่งมายืนเลยกู
เปียกไปนะอาย
เก็บมาแล้ว
อุ้ยถ้ารออีกหน่อยนะเปียกคนนี้อีก
เอาถ่ายรูปกินทั้งนี้สิหันหน้าทางนี้
นี่มันมากัดตั้งนาน
มีน้ำไหม
นี่
เอ็งดมเอ็งรู้ได้ไงว่ามี
เอ็งไม่เปิดหมวกล่ะ
ไม่เปิด
เดี๋ยวเขาว่าเป็นจง
เอ็งเอ็งถืออุปกรณ์เองด้วย
อุปกรณ์มีสามอย่างเอาอีกอย่างหนึ่งหาย
อะไร
ฟาง แค่ฟางเราก็ต้องเอามา
ถ่ายรูป
เดี๋ยว
ทำไมลูกมัน
เอ็งห้ามถุยน้ำลายใส่นะสัน อ่ะ
เนี่ย อุปกรณ์
สี่ไม่ใช่หมด
<laughs> เอ็งทำหน้าอะไรอย่างนั้น
เราก็ตั้งทำหน้าแบบไม่ให้
เอาไป
มีคนรู้ เดี๋ยวมันก็อันนั้นเหรอ
ถ้าเอาไปขายได้ไม่เกินร้อย
บอก
มันยังไม่เต็มเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยสวย เสียดายเนี่ยถ้ามันใหญ่กว่านี้
อันนี้คือรังอันนี้คือโครงมันใช่ไหม
ใช่
กินดูได้ไหม
กินเลยมันไม่มีอะไร
อ่ะกัดดูสิกัดดูนิดหน่อยอ่ะกัดเลย
ใกล้กัน
เอ้ว
กัดเลยมันไม่มีรสชาติหรอกมันเหมือนมะปรางอะ มะปรางที่ไม่มีรสชาติ